เปิดแตรให้สัญญาณ บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ขอลงขอใช้พื้นที่ครับ ให้รถ ทำงานครับดูครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ลงพื้นเรียบร้อยนะครับผม ครับสวัสดีครับอยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์คนสร้างถนนนะครับผมแล้วก็ ทางเพจเก๋เกรดเดอร์ เพจใหม่ครับ ตอนนี้ ต้อนรับสมาชิกใหม่อีกคันหนึ่งครับ รถขุด หรือว่า excavator นะครับ SANY SY245CH นะครับ เตรียมโรงงาน น้ำครับแต่ว่าเอามาเก็บงานถนนให้จบก่อน
โก้เลยกล่องเครื่องมือโอ้ยเจ๋งแล้ว
ฮะ ใส่โน่นคันขาวนู่น โอ้โอ้โอ้เอากล่องก่อนเลย โอ้
ใส่วีโก้
ฮะ
ได้ลูกเดียวสิครับคันนี้
อ๋อ
เปิดดอกเดี๋ยวเขาเห็น
เอาให้ใส่คันขาวหน่อยนะ
นี่มันใหญ่กว่าเปิดทุกคนมันมีเสื้อมีหมวก
เดี๋ยววีโก้มาใส่
<laughs> นั่น สดๆร้อนๆครับ ลงแยกโพนทราย โอ้ดู อู้ยางครับยางแบนแล้วหนัก ติดเครื่องแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวให้เขาแกะโซ่ออกก่อนครับ เดี๋ยวเดินลงทั้งโซ่เลยเนี่ยไม่แกะมา
ด่วนด่วน
<laughs> ด่วน สายใหญ่จัมโบ้
หนาบันไดเขาโอ้ย
ฮะ
บันไดเขายืดพับเพี้ยเลย
<laughs> คนขับขึ้นรถแล้วครับ พี่จง อาจารย์จง เป็นคนลงจากเทรลเลอร์หรือว่าโรเบตนะครับ ขัดก่อนแกก็เอาลงแล้วแกก็ขับนะครับ ตอนนี้แกเอาลงแต่ว่าจะเป็นอีกคนหนึ่งขับนะครับ โอ้ รถแต่งตัวนี้ คือเหลือแต่โครงแล้วบัดนี้ เปิดแตรให้สัญญาณ บอกเจ้าที่เจ้าทางนะครับผม ขอลงขอใช้พื้นที่นะครับ ให้รถ ทำงาน สะดวก ปลอดภัยนะครับ ตลอดการทำงาน ตัวนี้แท็กเล็กนะครับ สำหรับงานเมืองหรืองานบ่อ คันใหญ่ยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นลง เทรลเลอร์หรือการทำงานนะครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับ ลงพื้นเรียบร้อยนะครับผม